ขณะนี้เวลาห้าโมงครึ่งฮอดห้าโมงครึ่งยามใดพี่น้องเอ้ยร่างกายให้ว่าปานตีปีกเทอร์โบแล่นลอย <laughs> ประเทศงานน่ะนะสาปันเตาคานง่วงเหงาหาวนอนง่วงแล้วง่วงอีกบัดเวลาเลิกงานเนี่ยมันคือหาวคือดองแถตากระใสบ้องก้องโลด
ไปหาย่างแมคโคร
จ้าสิซื้อหมูซื้อไก่ไปไว้ถ้าใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินสิซื้อหมูไปปิ้งกินกับตำบักหุ่งแต่ผันบ่มีบักหุ่งที่หญิงสิตำข้าวปุ้นใส่หมูยอใส่ตีนไก่แวะซื้อตีนไก่จักสี่ห้าตีนไปตำนี่นะซื้ออยู่ตลาดมันผันซื้อบ่ได้ที่หญิง
แม่ค้าสิยำหัว
พันซื้ออยู่แมคโครผันยังว่าเลือกเอาสี่ห้าตีนก็เลือกได้หั้นนะ
เลาะไปเลาะมาก็สิซื้อเส้นเล็กไว้ถ้าไปลวกไปตำกินกับตำบักหุ่งนำดอกจ้าย่างเลาะหาผักหาหญ้าเด้บัดนี้หญิงเอ้ยย่างเนื้อของคุณชายเหวงเพิ่นก็ต้องมีผักแก้มฉันก็เล็งๆไข่ไว้อยู่ซื้อไปแผงนึงอาทิตย์ก่อนหากเหมิดละตั้งโพดโพกินแต่ไข่ห่อไปกินแน่ทอดแน่ต้มแน่ลเหมิดแม่หญิงบ่ทันได้พออาทิตย์ฉันก็สิเลือกเอาตีนไก่จักสี่ห้าตีนจ้าไปต้มเปื่อยๆตำใส่หมักหุ่งแล้วก็เลือกกระดูกอ่อนไปย่างให้ชายเหวงนำได้เส้นเล็กได้ผักได้หญ้าซ้ำนี่แหละจ้าไปเมื่อห้องเฮาบัดที่นี่ไปประกอบอาหาร ข้าวคั่วเป็นเชฟกระทะหลุดก็ว่าไปไข่แน่ก็ยังว่าซอยฉันพันซอยน้อยๆห่างกันจากแมคโครนี่อยู่สองสามซอยใกล้บ้านบางที่ก็ย่างบางที่ก็ขี่รถจ้าเอาที่สะดวกแต่ละมื้อละเว้นมื้อนี้เลิกงานชายเหวงเพิ่นไปแวะหาก็เลยเอามอเตอร์ไซค์มาแมคโครอยู่ใกล้ๆก็สะดวกซื้อนู่ทางไปนู่ทางมาหาของอยากของกินอยู่จ้าถ้าบ่ไปตลาดก็สิมานี่แหละ
มื้อนี้สิหมักหมูแบบสูตรแบบแซ่บๆมากินข้าวแลงครับยายก็สิมากินนำครับมื้อนี้มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
เพิ่นเว้าว่าผู้ชายนี่เฮ็ดแนวกินแซ่บกว่าแม่หญิงเดะพี่น้องถ้าเขาได้ลงมือทำโอ้ย <laughs> ย่องกินโลดแล้วจั่งเฮ็ดแนวอยากแนวกินซอยเฮาเฮาจั่งบ่เมื่อยหญิงเอ้ย
เลิกงานมาห้าโมงครึ่งไปนั่นไปนี่ก็สิหกโมงเพื่อมาเฮ็ดอีกเป็นทุ่มสองทุ่มผู้ดีหญิงเอ้ยจังสิได้กินข้าวแต่ละมื้อละเว้นสู้ชีวิตคักเสสิถ่ายโครงถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกเมื่อยแฮงที่จากการมีงานประจำทำแล้วเฮาต้องมาตัดต่อคลิปมาพากย์เสียงมาถ่ายทำนี่ฉันบอกเลยแต่เฮ็ดจั่งใดได้เนาะทางเลือกคนเฮามันบ่มีหลายดอกหญิงอันใดเฮ็ดได้อันใดสู้ได้ก็สู้ไปซะก่อนเมื่อยแค่นี้ก็คิดใส่คนอื่นพู้นล่ะเพิ่นแฮ่งเมื่อยกว่าเฮาเฮ็ดงานหนักหนาสาหัสก่อสร้งก่อสร้างแฮ่งเมื่อยแฮ่งเหนื่อยกว่าเฮาเขาเจ้าก็ยังสู้ไปเนาะจ้า
หมูยออันนี้ก็สั่งมาใส่ห้องเย็นมาสั่งมาแต่สกลนครพู้นเด้อความว่าอยาก <laughs> กินหมูยออยู่ไสก็บ่แซ่บคือหมูยออยู่บ้านเจ้าของคือว่าหั้นแหละเนาะจ้าของมันถูกปากไผถูกปากมันจังหวัดไผจังหวัดมันหั้นนะเฮาเคยกินแต่ทางนี้เฮารสแซ่บทางนี้ติดรสชาติทางนี้หั้นนะจ้ะมื้อนี้สิตำหมูยอใส่ตีนไก่ใส่กุ้งสดเด้อจ้ะอันที่คิดไว้นี่สิใส่แคบหมูนำดิแต่พันนั่งเต็งแม่หลดลืมหลดเลี้ยวหาบ่เห็นหลดบ่ได้ใส่ <laughs> โอ้ยชีวิต
ห้องก็เป็นระเบียบเรียบร้อยกว้างขวางเกินเหลียวไปหาอีหยังก็บ่เห็นได้หน้าแล้วลืมหลัง
ตำมื้อนี้เอ้าเป็นหยังคือใส่เส้นข้าวปุ้นหน่อยแท้โอ้ยมันมีเท่านี้ ลืมข้าวเหลืออยู่ห่อเดียวฉันซื้อมาไว้แพ็คนึงบ้านไงกินหมดแล้วหญิงโงเงสิมาหาตำใส่หมกฮุงโดดโอ้ยเหลืออยู่ห่อเดียวเฮ็ดจังได๋สิพอกินกันนำนี่ตีแหลกหมูยงหมูยอตีนก้งตีนไก่กุ้งสดใส่ไปหลายๆแล้วบัดที่นี่เส้นบ่มีเนาะ
นี่จ้าชายเวงเพิ่นรับบทเป็นพ่อครัวย่างหมูเด้อจ้ามื้อนี้หมูส่วนนี้ก็สิเป็นส่วนของกระดูกอ่อนเอ้าคุณผู้ชมทางบ้านก็สิว่าแหล้วเนาะเอ้าคือเฮ็ดแต่แนวเก่าแท้โอ้ยก็จักสิเฮ็ดจังไดเนาะหญิงซุฉันกินแบบใดอยู่แบบใดก็ถ่ายทอดออกไปแบบนั้นเลยจ้าอันแนวเฮาบ่อยากเฮาก็บ่เฮ็ดได้หญิงเอ้ยแต่ย่างกระดูกอ่อนนี่เป็นเมนูโปรดของเราเลยชายเวงหั่นเรากินได้ซุมื้อซุเว้นจ้า
มื้อนี้ยายก็ยังบ่กินข้าวเพิ่นก็เลยได้มานั่งกินข้าวนำจ้าปกติแล้วกินข้าวตั้งแต่สี่โมงห้าโมงแลงบ่ทันซุมสันดอกมื้อใดแล้วกินทันกินดึกแล้วก็มากินนำซุมฉันแบบนี้แหละจ้าสามพ่อแม่ลูกพี่ก้อยยังทันได้เลิกงานแต่เพิ่นอยู่อีกห้องนึงพู้นแหละถ้ามาก็สิได้มาซ้ำมากินนำกันต่ออยู่มื้อนี้ขอโตลาไปกินแซ่บๆก่อนเด้อจ้ากินสามคนนี่แหละอยู่ห้องบ่ได้ไปไสมื้อคืนนี่นะแฮงหญิงเอ้ยมาฮอดห้องตีสองมาตัดต่อมาพากย์เสียงเกือบไปเฮ็ดงานบ่ได้ <laughs> สู้ชีวิตเกินแต่ชีวิตนี่แล้วมันสู้กลับ
ขอโตลาไปกินข้าวนำเพิ่นก่อนเด้อจ้า